โอเคนะครับ คอมเมนต์บอกว่าขออนุญาตติดตามนะครับ อธิบายในเรื่องกฎหมายได้เข้าใจดีและน่าสนใจมากครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามเนาะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เรียนกฎหมายอยู่ หรือว่าเรียนจะมาเรียนนิติศาสตร์ไม่ว่าจะเรียนมหาลัยไหนก็ตามโดยเฉพาะนิติรามอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถกดติดตาม Tiger Rabbit Law ไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับช่องนี้นะครับก็เป็นช่องที่ทำขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับเพื่อ support ทุกคนที่กำลังเรียนกฎหมายอยู่ หรือว่ากำลังคิดที่จะเข้ามาเรียนเงี้ยนะครับผมก็พยายามจะเอาประสบการณ์ของตัวเองเนาะที่เรียนจบกฎหมายมาจนได้เกียรตินิยมเนี่ยนะครับเอามาแชร์กับทุกคนเนาะแล้วก็เอามาบอกทุกคนหมดเลยนะครับรวมถึงสินค้าต่างๆนะครับที่ทางช่อง Tiger Rabbit Law ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือความลับเกียรตินิยม หรือเป็นคอร์สติวกฎหมายต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นมาจากการที่ทุกคนเรียกร้องกันมาทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนอยากให้แชร์ประสบการณ์ในการเรียนกฎหมายให้ได้เกียรตินิยมแบบละเอียดละเอียดผมก็ทำเป็นหนังสือให้ทุกคนอยากให้ติวกฎหมายผมก็ทำคอร์สติวให้เพื่อได้ support ทุกคนได้เนาะอ่ะก็ยังไงก็ตามก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ ช่องทางการติดตามเราเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ ก็แพลตฟอร์มที่คนไทยเล่นกันนั่นแหละ เดี๋ยวพูดในนี้ไม่รู้จะโดนละเมิดไหมนะคะ ก็สามารถ search เข้าไปได้เลยนะว่า Tiger and Rabbit Law นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นช่องทางของเรานะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็จะมีอ่ามีแดง มีฟ้านะคะ มีส้มนะคะ แล้วก็มีอ่าเหลืองนะ แล้วก็จะมีตัวของบ้านเขียวนะคะ บ้านเขียวก็ต้องไปเพิ่มเพื่อนที่หน้าโปรไฟล์หน้าช่องได้นะคะ ในการติดตามไปเหล่านี้นะคะอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครอยากติดตามเพิ่มเติมกับพวกเราอ่ะถ้าเกิดใครอยากติดตามเพิ่มเติมพวกเรานะคะ